จันทบุรีบุกครัวลุงโทนี่ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าจันทบุรีบุกยังไง มาจากไหนมายังไง เดี๋ยวเรามานี่เลยครับ เสมียนเตรียมหน้าเพจด้วย นี่นะครับ พนักงานอยู่ตรงนี้50กว่าคนนะครับ50กว่าคนอันนี้คือยังมาไม่หมดใช่ไหมเฮีย นี่เจ้าของครับมานะครับ มาทำความรู้จักเฮียยืนนะ พามาเที่ยวเขาค้อภูทับเบิกมานอนนี่กี่คืน
2 คืนครับผม
มานอน2 คืนไอ้เหี้ยมันต้องเหลือขนาดไหน พาพนักงานมาเลี้ยง เห็นบอกว่าทำรีสอร์ทอยู่จันทบุรีชื่ออะไรนะเฮีย
พาเพลินโฮมสเตย์ครับ
พาเพลินโฮมสเตย์ search เลย พาเพลินโฮมสเตย์เดี๋ยวจะพาไปดูว่าสวยแค่ไหนพาเพลินโฮมสเตย์อ่ะเฮียมานี่สั่งหมูหันไปแล้วนะครับนี่ดูอาหารการกินเก็บไปแล้วบางส่วนนี่นะครับอันนี้ นี่ดู นะครับ โอ้แต่ทีมงานทุกคนน่ารักมากนะครับน่ารักจริงๆนะครับนี่ทั้งหมดนี่เลยอ้อมไปด้านโน้นเลยครับมา นี่นะครับ พาเพลิน อะไรนะ
โฮมสเตย์ค่ะ
พาเพลินโฮมสเตย์ขอดูหน้าเพจหน่อยเร็วๆมา นี่เร็วๆมาใกล้ๆลุงสิ นี่นะครับดู ดูนะครับนี่ พาเพลินโฮมสเตย์เดี๋ยวเราเลื่อนดูนะครับ นี่ดูนะครับนี่ เพจของเขานะครับนี่ พอแล้วเป็นนักที่ท่องเที่ยวแล้วโฮมสเตย์ถูกต้องไหม ก็คือเบ็ดเสร็จอยู่ในนั้นเลย
ค่ะมีอาหารสามมื้อ
พื้นที่กี่ไร่เฮียตรงนั้น
40 ไร่ครับ
พื้นที่40 ไร่ พาเพลินโฮมสเตย์จันทบุรีนี่มาพาพนักงานมาเลี้ยงกันหมดเลยนะครับ มา นี่ อันนี้เพจอะไรลูก บ้านนอกทุ่งโฮมสเตย์จันทบุรีนี่ดู ใกล้ๆนะครับนี่ดู นะดู นี่ดูนะ นี่ดูนะ เปิดมา บ้านนอกทุ่งโฮมสเตย์จันทบุรี ใครไปจันทบุรีอยากจะไปพักลุงโทนี่แนะนำเดี๋ยวลุงโทนี่แหละอีกคนหนึ่งจะไปเที่ยวจะไปพักที่นั่นนะนี่เจ้าของนะครับชื่ออะไรครับ
นภัสครับ
เสียนภัสนะครับ เสียนภัสนะครับ นี่นะครับดู นี่นภัสโฮมสเตย์นะครับ นี่ดู นะฮะใครจะไปเที่ยวจันทบุรีแวะไปเลยนะครับ3ที่ที่บอกแล้วนะครับ ขอบคุณมากเฮียนะแวะมาเฮงรวยไอ้หน้าหี